สวัสดีครับ ขอต้อนรับ เอฟ ซี เข้าสู่ช่องนี้อร่อยแน่ครับ วันนี้ มาที่คาเฟ่แถวบัวใหญ่ฮะ ชื่อ มองมองคาเฟ่ ตอนนี้มาถึงร้านแล้วนะพาไปดูบรรยากาศรอบร้านฮะ มองนาคาเฟ่ครับนี่ครับ มาถึงแล้วเนี่ยบรรยากาศ เนี่ย อยู่ใกล้อำเภอบัวใหญ่เนาะนี่ฮะ ไป แต่แฟนเขาลงไปแล้ว ลงไปแล้วลงไปแล้วรูปไม่รู้เดินไปตรงไหนนะ เนี่ย อ๋อเดินไปนู่นแล้ว เมื่อกี้ขับรถมาอะไรนะ Google Map พาพาไปอ้อมในหมู่บ้านแต่จริงๆมันขับตรงมาได้นะ เนี่ยฮะ เนี่ยฮะ ทุ่งนาทุ่งนาทุ่งนา จอดรถเรียบร้อย ก็ น่าจะนั่งยาวเลยครับ ยาวหมายถึงว่า อยู่จนถึงเย็นนะครับ อยู่จนถึงประมาณ สี่โมงห้าโมงเย็นเพราะว่า ต้องไปดูอีกว่าร้านโรงเหล้าอยู่ตรงไหน ที่น้องแอนเขาจะมาแสดง มาทำการแสดงคอนเสิร์ต ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนฮะ เนี่ย ตอนนี้เขาปลูกข้าวแล้วครับเนี่ย เนี่ยฮะเนี่ย พี่รู้จักโรงเหล้าสุกสุกนี่ไหม มันอยู่ตรงไหนเนาะ เนี่ยครับ เขาจะมีเป็นอันนี้ฮะเป็น ก็เลยกนะเป็น เหมือนซุ้มเนาะ เขาไม่ได้มุงหญ้าคานะเขามุงเป็น เขาเรียกเป็นอะไร เนี่ยฮะ เป็นอย่างเงี้ยนะพี่พี่ เนี่ยเนี่ย บรรยากาศครับ เนี่ย เขาจะมีสะพานเดินนะ เดินข้ามไปที่ ที่เขาอะไรนะเปิดเพลง เดี๋ยวเด็กต้องหาวิธีเอาเอาเสียงเพลงออกนะเนี่ย เนี่ยไป เขาปลูกข้าว ปลูกข้าวปลูกข้าว เนี่ยครับ เขาไม่ได้ใส่ ซุ้มเขาเป็นอันนี้เนาะ ไม่ได้มุงด้วยหญ้าคาด้วยเนี่ยซุ้มเขาเนี่ยเป็นแบบนี้ครับ มีหลายซุ้มอยู่ครับ เป็นคาเฟ่นะครับ เนี่ย เนี่ย นี่จะเป็นที่ ที่เรียกนะบาร์บาร์ มองนาคาเฟ่นะครับ มองนาคาเฟ่ครับ เขาเรียกนมจีนอะไรเนาะนมจีนน้ำยาแล้วก็
เอออยากกินอยู่
ที่ขาดที่ขาดไม่ได้คือนี่ครับ <laughs> กินอีกแล้วฮะส้มตำปูปลาร้าขาดไม่ได้จริงๆอ่ะ เมนูเด็ดเลยเนี่ยโอ้โห น่ากินไอ้ น้ำยาน้ำจิ้มหอมมาก เธอสั่งน้ำยาอะไรอ่ะ
น้ำยาป่าปะ
เปล่าไม่ไม่สีมันไม่คุ้นเคยเลย น่ากินน่ากินครับได้ ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมคลิปนี้ฮะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็ที่สำคัญกดกระดิ่งฮะกดกระดิ่งฮะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปเด็ดๆของช่องนี้เลยเนี่ยฮะอย่าลืมฮะ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมฮะขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับผม